ข้อสอบจริงวิชาเอกเทคโนโลยีการศึกษานะคะ ตัวนี้เป็นการรวบรวมข้อสอบทั้งของสนามครูกทม แล้วก็ครูสพฐทั้งกรณีพิเศษแล้วก็รอบทั่วไปค่ะ ข้อ 1 ค่ะ ถ้าท่านเป็นครูสอนโรงเรียนท่ากระบือ แล้วจะสอนให้เด็กรู้จักรูปร่างลักษณะของควาย จะใช้สื่อการสอนแบบใดนะคะ อันนี้ก็มีกอภาพควายไทย ขอวิดีโอเกี่ยวกับควาย คอพาไปดู ดูควายตัวจริง แล้วก็ใช้สื่อ PowerPoint ค่ะ อันนี้จะเป็นของสพฐปี 61 ค่ะ แล้วก็ข้อ 2 ค่ะ ถามว่ากลวยประสบการณ์เป็นผลงานของใคร ก็จะเป็นเอสกาเดลนะคะ ประสบการณ์จากการทดลองให้เห็นการทำงานของปอด คนที่สูบบุหรี่ควรใช้สื่อใด ก็จะเป็นประสบการณ์รองค่ะ รูปภาพแผนภูมิกราฟคือวัสดุค่ะ การเชิดหูหุ่นเป็นสื่อประเภทใด เทคนิคหรือวิธีการค่ะ ข้อใดคือสื่อประเภทวัสดุก็จะเป็นหนังสือค่ะ ข้อใดคือสื่อประเภทวัสดุก็จะเป็นตำราสิ่งพิมพ์ค่ะ การเลือกสื่อการสอนควรคำนึงถึงสิ่งใด จุดประสงค์การเรียนรู้ การเลือกสื่อการสอนควรเลือกอย่างไร สอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ค่ะ ข้อที่ 10 ค่ะ สื่อชนิดใดมีประโยชน์และคุณค่าต่อผู้เรียนน้อยกว่าข้ออื่น ก็จะมีช้อยเป็น YouTube โทรทัศน์ CAI e-book นะคะ ตอบงองูค่ะ เพราะว่า e-book เป็นสื่อที่เรียนรู้ผ่านการอ่านเพียงอย่างเดียวถึงจะเป็นสื่อเทคโนโลยีก็ตาม ซึ่งแตกต่างจากข้ออื่นที่มีองค์ประกอบที่หลากหลาย แล้วก็ทำให้เห็นภาพได้มากกว่าค่ะ ข้อ 11 สีน้ำเงินให้ความรู้สึกแบบใด ตอบอิสระค่ะ ข้อ 12 สีใดให้ความรู้สึกหรูหรา สีม่วง นวัตกรรมคืออะไร การนำสิ่งใหม่ๆเข้ามาเปลี่ยนแปลงเพิ่มเติม จากวิธีการที่ทำอยู่เดิม เพื่อให้ได้ผลดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อ 14 เขาก็จะถามว่าข้อใดไม่ใช่นวัตกรรม ตัวนี้จำช้อยไม่ได้นะคะ ข้อ 15 ประโยชน์ที่สำคัญที่สุดของ CAI ก็คือ ผู้ที่เรียนอ่อนสามารถเรียนนอกเวลาได้เพิ่มเติมความรู้เพื่อพัฒนาความรู้ของตนค่ะ CAI คืออะไรก็จะเป็นคอมพิวเตอร์ช่วยสอนค่ะ ข้อ 17 บทเรียนสำเร็จรูปคือ บทเรียนที่ผู้สอนจัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นเครื่องมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเรียนรู้ด้วยตนเองค่ะ เครือข่ายส่วนตัว private Internet เชื่อมต่อระยะใกล้ก็คือ LAN นะคะ ข้อใดคือความหมายของคำว่าข้อมูลสารสนเทศไม่ถูกต้อง ข้อมูลสารสนเทศ ข้อไหนไม่ถูกต้องก็ตอบกอไก่ข้อมูลที่ดีมีความถูกต้องมากกว่าสารสนเทศ อันนี้ไม่ใช่ความหมายนะคะ ข้อ 20 ข้อใดกล่าวผิดเกี่ยวกับระบบสารสนเทศทั่วไป อันนี้ก็กอไก่ information คือข้อมูลที่ผ่านการประมวลผล จากระบบประมวลผลข้อมูล ขอไข่วัตถุประสงค์ของ Input Component คือรวบรวมข้อมูลดิบจากแหล่งต่างๆ คอควายระบบสารสนเทศเป็นระบบพื้นฐานที่สำคัญของระบบประมวลผลข้อมูล งองู Cybernetic System คือระบบที่ย้อนนำผลลัพธ์จากประมวลผลมาเพื่อควบคุม ตอบงองูนะคะ กล่าวผิดค่ะ ข้อ 21 ข้อใดคือจริยธรรมทางวิชาการคอมพิวเตอร์ ที่นักคอมพิวเตอร์ต้องยึดถือปฏิบัติกอไก่ไม่ละเมิดข้อมูลส่วนตัว ขอไข่ถูกต้องตามกฎหมาย คอควายมีเหตุผลสูงตอบงองูถูกทุกข้อค่ะ Booting หมายถึงอะไร กอไก่การตรวจหาไวรัส และกำจัดไวรัส ขอไข่การเริ่มต้นระบบคอมพิวเตอร์ให้พร้อมใช้งาน คอควายการตรวจสอบข้อบกพร่องในระบบคอมพิวเตอร์ งองูการยุติการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ Booting ก็คือเริ่มต้นระบบคอมพิวเตอร์ให้พร้อมใช้งานเหมือนโทรศัพท์เราเวลาเราบูตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของข้อสอบค่ะที่คุณครูได้นำมาเผยแพร่หรือว่ารวบรวมไว้ให้ทั้งครูกทม ครูสบทกรณีพิเศษ แล้วก็รอบทั่วไปนะคะ ตัวนี้สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Page สอบติดราชการ